นึ่งข้าวเหนียวแล้ว เดี๋ยวมาส่ายข้าวกัน มาส่ายข้าวกันเด้อพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวแล้วมาส่ายข้าวเด้อ น่ะ ส่ายข้าวกันจ้า มาส่ายข้าวกัน คือกันกับอยู่บ้านเฮาบ่ ส่ายข้าว สงสัยสิต้องได้ใส่สองติ๊บแล้ว ติ๊บเดียวบ่พอ ส่ายข้าวเด้อ ส่ายข้าวเด้อ เห็นบ่ มันเป็นก้อน เนี่ย อ่ะบ่ อัพ ได้ก้อนหนึ่ง เหลืออีกก้อนหนึ่ง ใส่ข้าวแบบไทบ้านเฮาเนี่ย เอามาใส่ติ๊บนี่บาดเนี่ย นี่ติ๊บที่สองนะจ้า เนี่ย หนึ่งแล้วได้สองติ๊บเลย กระดุมไปดะล้างซะก่อน ได้แล้วจ้า สองติ๊บจ้า เห็นบ่ได้ข้าวสองกระติบเลย กินผู้เดียวจ้า สองกระติบเนี่ย แต่บ่กินดอกหมดดอก <laughs> มันหลายโพด กินสองคนจ้า กับเพื่อน ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า ฝากช่องเด้อค่ะ ช่องคุณยายกับ Winnie Story จ้า สวัสดีค่ะ เอาหันกล้องให้เบิ่งทางนี้ก็ได้ หันมา เนี่ย หันกล้องให้เบิ่ง